โอ้ เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับชาวยูทูบครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่องยูทูบนะครับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจครับเฟซบุ๊กดูแลรู้จักเจ้าครับเดียดูดีครับบายคิงผักกางมุ้งครับ ก็คลิปนี้ก็พารับชมครับ DOOSAN ดี เอ็กซ์ สองสองห้า แอล ซี เอ ครับ เล่นของแข็งพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นมาตัดดินพี่น้อง DOOSAN ครับ สองสองห้า ดี เอ็กซ์ นะครับสองสองห้า แอล ซี ช่วงล่างแบบพิเศษ แอล ซี เอ นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับค่ายนี้ เป็นดีวอลลอนนะ เปลี่ยนชื่อแล้วพี่น้องไม่ใช่ชื่อ DOOSAN แล้วครับ วันนี้เราก็ ห่างหายกันไปนานพี่น้องไม่ได้ตายครับกันนี้ ขึ้นมาตัดกั้นครับ อยู่คู่กับโกมัตสุครับสองศูนย์ครับอยู่ด้านล่างนะครับ DOOSAN ครับ ดี เอ็กซ์ สองสองห้า แอล ซี นี่ใช้เครื่องยนต์ของ DOOSAN นะครับหกสูบ Direct Injection นะครับ ร้อยเจ็ดสิบสองแรงม้าครับที่ สองพัน รอบต่อนาที ระบบระบายความร้อนก็เป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วย water นะครับหรือน้ำ มาพร้อมกับปั๊มนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกคาวาซากิ เค สาม วี หนึ่งหนึ่งสองครับ จากประเทศญี่ปุ่น ช่วงล่างก็ roller หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดลูกนะครับ roller แปดลูก carrier สองลูกครับ ไปเต็กแปดที่เป็น ลาดโซ่สองตัวครับ เป็นช่วงล่าง แอล ซี เอ ครับ ของอ่า DOOSAN เอง หรือว่าดิวลอนครับ แกต่อยดินพี่น้องไปตำกั้นนะครับ ตัดดินนะพี่น้อง บุ้งกีก็ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้า ลูกบาศก์เมตรห้าพัน น้ำหนักก็ตีไปเลยครับ ยี่สิบสามตัน โอ้โห ก็บอกว่าฉายาของเขาคือราชาดินดานครับทุกท่าน ตัวนี้นี่มีลายแยกให้พร้อมพี่น้อง จากโรงงานเลยนะครับลายไตปิ้ง นี่ครับตับ หน้าจะปลาลงไปด้านล่างพี่น้อง เสียงเครื่องยนต์นี่จะดังแบบ แหม ดังไม่เหมือนชาวบ้านพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่เจอที่เก่งครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมที่เก่งพี่น้อง ตัวนี้นี่มีกล้องหลังด้วยพี่น้อง เดี๋ยวยังไม่เจอที่เก่งๆพี่น้อง ดูครับก็บอกว่าน่าดูมากครับยี่ห้อนี้ถือว่าใจได้เหมือนกันครับขุดเก่งนะครับ เอาละครับ เริ่มเล่นดินแล้วพี่น้อง โอ้โห โอ้ โอ้ ลงไปเจาะด้านล่างอีกแล้วพี่น้อง โอ้ดูครับพี่น้อง ดูครับดูจาน โอ้ โอ้โห โอ้ แข็งนะครับพี่น้องเจอของแข็งนะครับ โอ้ โอ้ เอาแล้วครับขุดแข็งแล้วครับ อือหือ นี่ครับนานๆครั้งพี่น้องจะได้เห็นดูร้านครับขุดแข็ง วันนี้ก็มาเล่นหินดำเลยครับ โอ้ ร้องเหมือนกันครับพี่น้องดูท่าน โอ้ เขาบอกว่าฉายาราชาดินดานครับมาดูครับว่าสมชื่อจริงไหมพี่น้อง โอ้โห นี่ครับขุดเตี้ยตัดตางลงมาครับปรับพื้นที่ครับ ทำเป็นกั้นลงมาพี่น้อง หินดำ โอ้โห แข็งมากพี่น้อง บอกเลยว่าโดรนนี้แข็งครับ คลิปที่แล้วนี่ดูโกมัตสุครับสองหนึ่งศูนย์ไปแล้วนะครับ โอ้ คลิปนี้ก็มาดูดูซานครับพี่น้อง หรือว่าดีวลอนนะครับ โอ้โห แข็งครับพี่น้องแข็งครับ นี่ครับ ดูพี่น้องดู ให้ดูพละกำลังครับ รถขุดจากเกาหลีครับ จากแดนกิมจิ โอ้ โอ้ อืมอืม โอ้โห โอ้ อือ อือพี่น้องดูครับ โอ้ย แหมไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ DOOSAN เรื่องความแข็งครับ โอ้โหดูกันชัดๆ โอ้ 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 ระเบิดครับระเบิดพี่น้อง โอ้ โอ้ดูครับดู โอ้ แม่ดูใจ โอ้ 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 สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดดูกัน โอ้ โอ้ ไปแล้วครับหน้าจอดแล้วครับนะครับโอเคครับจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ